ช่วงเกร็ดความรู้ sleeve ใส ซองคลุมต่างๆ
วันนี้เนี่ยเราจะมา พวก accessory การ์ดนะคะ พวกแบบว่าอุปกรณ์ในการเล่นการ์ดอะไรอย่างงี้นะคะ เราจะมาอธิบายเรื่อง sleeve ใส ซองคลุม sleeve บูชิอะไรอย่างงี้นะคะ sleeve ไม่ติดบูชินะคะ ก็จะมีหลายประเภทนะคะอันดับแรกนะคะ เราจะมาที่ก็มาดูที่ซองคลุมใสก่อนนะคะ ซองคลุมใสก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นแบบใสๆเลยนะคะ ซื้อได้ตามร้านค้านะคะ แถวร้านค้าแบบ ขายซองอย่างนี้ก็ได้แล้วซองละ 20 ถึง 30 บาทนะคะ ของเราซื้อมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะนี่ค่ะ แล้วก็ใส่เล่นได้ แต่ว่าจะไม่สามารถใช้แข่งในงานแข่งได้นะคะ แต่ใช้เล่นได้ถือว่าป้องกันนะคะ ถือว่ายังป้องกันอยู่แต่ว่าไม่ดีเท่าแบบว่า sleeve บูชิ แล้วก็ซองแบบนี้เหมือนกันก็จะเป็นซองใส่พวก Battle Spirit กับ Vanguard นะคะ พวกนี้มันก็ ใส่ได้ค่ะ แต่ว่าจะไม่สามารถใช้แข่งได้เพราะว่ามันไม่ติดบูชินะคะส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น sleeve ไทยนะคะ แบบ ติดบูชิเป็นของ Buddy Fight นะคะ อันนี้ติดบูชินะ แต่ว่า ระหว่างอันนี้กับอันนี้เนี่ยมันก็ติดบูชิเหมือนกัน แต่คืออันเนี้ยมัน เป็นของบูชิแบบของญี่ปุ่นนะคะ sleeve อะค่ะ เนื้อมันจะแบบดีกว่านะคะ มันจะโอเคกว่า แล้วก็อันนี้ก็ เป็นของไทยนะคะ made in China ก็มาจากประเทศจีนนะคะ ส่วนนี้ก็ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ วิธีดูยังไงคือ sleeve เนี่ยของบูชิเนี่ยมันจะมี HG กับมินินะคะ ถ้าเห็นตรงนี้ Bushiroad Sleeve Collection นะคะ มันจะมี HG กับ mini HG ก็จะเป็นไซส์แบบว่า Buddy Fight หรือ วชวาร์อะไรอย่างงี้นะคะ ส่วนของ มินิเนี่ยจะเป็นสำหรับ Vanguard นะคะ อะไรแบบนี้ Battle Spirit ก็ใส่ได้เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้เลย ก็ประมาณนั้นนะคะคุมเนี่ยก็จะมีแบบของแบบติดบูชิกับไม่ติดบูชินะคะ ซึ่งเรามี2ตัวอย่างให้ อันนี้เป็นแบบว่า ไม่ติดบูชิ นะคะ ส่วนนี้ติดบูชิ อันนี้ซื้อได้เราซื้อมาแพ็คละ20 บาทนะคะ ก็ได้ประมาณ50ซอง ส่วนอันนี้เนี่ยแบบติดบูชินะคะ ซื้อมาประมาณ ของเราซื้อมา290ส่งฟรี EMS นะคะ ใบนี้เราจะมาเทียบ sleeve ให้ดู ว่าระหว่างแบบนี้กับแบบนี้ได้ไง แต่ว่าคือในการแข่งขันน่ะเขาแบบไม่ตายตัวจะต้องแบบใช้แบบของบูชิ เพราะว่าเหมือนแบบว่ามันแพงด้วยก็ทุกคนสามารถใช้แบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าข้อดีของอันนี้ก็คือแบบว่า sleeve เนี่ยมันลื่นด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนแบบว่ามันกระชับมือเนาะ ส่วนอันเนี้ย มันก็แบบว่ายังไงอะมันก็ฝืดๆแล้วมันก็อาจจะพังง่ายเนี่ยเพราะว่าแบบตรงเนี้ยเราเคยพังไปหลายรอบแล้วไอ้ตรงตะเข็บตรงเนี้ย นี่ก็จะเป็นแบบเนื้อแบบว่า หน้าใสหลังขุ่นนะคะ ก็ข้างหน้ามันจะใสแล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันจะขุ่นคือ sleeve เนี่ยตัวมันลื่นมากๆเลยนะเนี่ยลื่นมากมันจะเป็นเนื้อประมาณนี้ส่วนอันนี้เนี่ยมันจะแบบใสไปเลย อันนี้เราซื้อแบบใสอยู่แล้วนี่ เรารู้สึกว่าอันนี้มันจะพังง่ายกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ sleeve ให้ดู เดี๋ยวเราลองแบบอันนี้ก่อนนะคะ ชึบ นี่ค่ะ ก็โอเคนะ แต่ว่ามันอาจจะพังง่ายหน่อยนะคะ พอดีว่าเราก็มีประสบการณ์ใช้แบบนี้มาแล้ว แล้วเรามาดูอันนี้ วิธีใส่เนี่ยให้ใส่แบบนี้นะคะ ให้ใส่แบบนี้ ฟึบ ให้ใส่แบบกลับหัว ส่วน sleeve เนี่ยใส่แบบนี้ ฟึบ นี่ เฮ้ย ลื่นมากเลยนะคะ ลื่น ลื่น ลื่นมาก แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็นแบบขุ่นนะคะ ส่วนข้างหน้าก็จะแบบใสกิ้งเลยนะคะ ก็ sleeve ไอซองคลุมเนี่ยก็ลื่น ถ้าให้เทียบกับไทยเมื่อกี้นะคะ คิดว่า เนี่ยจะชอบของบูชิมากกว่านะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยบางคนมันก็เอื้อมไม่ถึงนะคะ เราก็เอื้อมไม่ถึงเลยค่ะ ใครที่แบบว่างบอาจจะน้อยหรืออะไรอย่างงี้นะคะ ให้แนะนำว่าเล่นแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะคะ มันก็สามารถใช้แข่งได้เหมือนกันนะซองคลุม sleeve เนี่ยติด บูชิ แต่ว่าซองคลุมเนี่ยไม่ติดบูชิได้นะคะ เขาไม่ fix นะคะ เนื้อมันจะดีกว่าของไทย ส่วนของไทยเนี่ย ราคามือหนึ่งก็ตกอยู่ที่ประมาณเห็นเขาขายกันประมาณ 190 ถึง 200 นะคะ ส่วนมือสองเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 150 100 อยู่ประมาณนี้นะคะ ส่วนของญี่ปุ่นเนี่ย ส่วนของญี่ปุ่นมันก็จะติดอยู่ประมาณ มือหนึ่งก็ประมาณ 400-500 นะคะ ก็แล้วแต่บางทีก็แบบเป็นแบบ limited อย่างนี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นมือสองเนี่ยก็จะราคาประมาณ 300 นะคะ ประมาณ 300 ประมาณ 300 อยู่ประมาณนี้แหละ 350 ค่ะ ก็อันนี้เป็นของมือสองนะคะ โอเคค่ะ ก็คลิปนี้เนี่ยก็อธิบายสั้นๆนะคะ ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ด้วยสำหรับนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ